สวัสดีครับวันนี้ผมโจจิกุนะวันนี้ก็มาถ่ายจำนวนการ์ดอีกแล้วนะครับ อ้าวพิมพ์การ์ดเด็กวันการ์ด อ่าเล่นนันการ์ดนะครับ อ้าวเล่น เออเล่นเป็นดาวก็หนึ่งวันที่ก็จะเป็นตัวอาจครับ เออตัวลี่นะครับก็เอ้ยยูกิเล่นการ์ดยูกิ การ์ดยูกิด้วยนะครับ เอาบรรยากาศนะครับเนี่ยรอยย่อเบอร์เดนสู้ครับ สู้กับดาร์กอิเล็กคูราครับ แล้ว แล้วเอ็มก็ เอก้าคนที่ ใช่ใช่เอ็นชาเอ็นชาเลส ไม่เล่นอะไรครับ อ๋อยังไม่เล่นเออบอลก็วาดรูปทำการ์ดแวนการ์ดนะครับทำการ์ด เออออกไปก็เล่นเกมเนาะ อ้าวนะทำไร เล่นอะไรครับ
ก็เล่นเนี่ยครับ
เล่นไอ้นี่มีหุ่นยนต์ด้วย เฮ้ยรู้ว่าเออจากประเทศซาเกต อันนี้ประเทศซาเกตอันนี้ยูไนเต็ดซาทัวรี่ แต่วันนี้ก็ไม่ได้เล่นเล่นแต่ว่าเดี๋ยวอย่างไรครับมามาวันนี้ก็เล่นเกมการ์ดมันการ์ด ครับผม
ตัวเลยถ้าได้ก็จบ
กันเกม เอามาครับไอ้ยูโน่ การ์ดยูโน่เนี่ย การ์ดต่อสู้นะเว้ย เล่น โอเค ว่า โตติดแตง โอเคก็จบเพียงเท่านี้ครับก็สวัสดีครับ